Resident Evil 2
ขึ้นมา
คุณเป็นตำรวจเหรอ
ใช่
และอย่าทำพลาดเหมือนกับฉัน
ขอบคุณนะครับผู้หมวด
ไปลุยนะ มา อันนี้ก็น่าจะเป็น chapter ที่2แล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปหาแคลร์กันนะ จากเหตุการณ์เมื่อตอนที่แล้ว สมุนไพรเรามีอยู่หนึ่ง ไม่เอาหรอก โอเค เดี๋ยวผมจะแวะมาเอาไอ้คีย์การ์ดก่อน เพื่อจะไปเอาปืนลูกซอง ตรงนี้ เก็บไว้ก่อนนะ ไป let's go เดี๋ยวเราจะไปหาแคลร์กันนะ
เฮ้ย ลีออน
แคลร์ รอก่อนนะผมกำลังลงไป
โอเค
แคลร์ ดีจังที่ได้เจอคุณ
คุณเป็นยังไงบ้าง เฮลิคอปเตอร์นั่นมาจากที่ไหนก็ไม่รู้
ใช่ ผมไม่เป็นไร
เดาว่าคุณคงไม่มีกุญแจอยู่ในกระเป๋าเท่ๆพวกนั้นใช่ไหม
น่าเสียดายที่ผมไม่มี แล้วทางคุณเป็นยังไงบ้าง
ก็อย่างที่เห็นแหละ พยายามเอาตัวรอด
<laughs> นั่นดีแล้ว ได้ข่าวพี่ชายบ้างไหม
ไม่มีเลย
แคลร์อย่าเพิ่งหมดหวังนะ เราต้องหาเขาเจอแน่ ให้ตายสิ รู้ไหมว่านั่นหมายถึงอะไร
รู้สิ ได้เวลามื้อค่ำ
แคลร์ผมว่าคุณต้องไปแล้ว
ไม่ต้องห่วงฉันลีออน คุณต้องดูแลตัวเอง
แต่คุณต้องรีบไปเร็วเข้า
เฮ้ เราต้องผ่านเรื่องนี้ไปได้ เราทั้งคู่
มาวินเกิดเรื่องขึ้นที่นี่ ซอมบี้ล้อมผมเต็มไปหมด มาวินได้ยินไหม มาวิน ตายสิ
เอาวินไม่ตอบแล้วน่าจะเงียบแล้ว โอเค ผมทำภาพไว้ก่อนที่จริงผมน่าจะ ใช้เหรียญไว้ก่อนเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเอาเท่าที่เอาไปได้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวฟิลกับ หัวบาร์ไปก่อนนะ โอเค แล้วก็ทิ้ง สมุนไพรไปก่อน เก็บฟิวโอเค อันนี้มันคือห้องที่เราเปิดไม่ได้ตั้งแต่แรกนะ โอเคแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปใช้เหรียญก่อนแล้วกัน แล้วก็ไปดูมาวินด้วยนะ
เขายังไม่เป็นไร
โอเคยังปลอดภัยอยู่อะ แต่ดูสุดๆไปหน่อย โอเค ตอนนี้เราก็จะเหลือกระเป๋าอยู่3ช่องนะ แล้วก็ key item 3อย่าง เอ้ย 4อย่างเลยเนี่ย โอเค จัดไว้ก่อน ตอนต่อไปเราจะไปตัด เหล็กนะครับผม ที่อยู่ประตูอีกฝั่งหนึ่งของเรา ไปอะ ยิงไปก่อน ผมจะพยายามยิงกระตุกมันนะ เพื่อไม่ให้มันกัด โอเค แล้วก็ตัด โซ่ซะ โอเคครับ C4 โอเค แล้วก็ ทิ้งอันนี้เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้ว ยาเอาไป สำรองไว้ ระเบิดแฟลช เก็บไว้ก่อนนะ โอเค ผมจะแวะไปเอาลูกซองก่อนแล้วกัน ใส่คีย์การ์ดเข้าไป ใครไม่ทันขอไปด้วยนะ เพราะว่าสไตล์ผมมัน speedrun นะ จะเล่นช้าๆมันไม่ได้อะ <laughs> นะครับ โอเค ไป จัดไปก่อนเลย ไปฮะ สวัสดีจ้า โอเคครับ ทีนี้เราก็ไปชั้น2ได้แล้ว กระตุกไปก่อน ใส่ว่าว โอเค กระสุนลูกซอง เดี๋ยวเมื่อกี้มันค้าง โอเคครับยัดไปก่อน สวย ไปยาวแล้ว เดี๋ยวลูกซองก่อน เวิลลิกเกอร์ไปครับ
พระเจ้านั่นอะไร
เก็บถ่านมาแล้วเราก็จะคราฟถ่านกับ C4 โอเคสวย ที่เหลือเดี๋ยวผมขอช้อปปิ้งก่อนแล้วกันทุกคน ลูกซอง แฟต ตอนนี้ถืออะไรถือแฟตไว้ก่อนโอเค แล้วก็ สมุนไพรแดง เอาไปคราฟกับสีเขียว โอเค เสร็จแล้วเราก็ไป โยนเลย เกมลงแล้ว เฮ้ยติดเออไป โอเค เฮ้ย โอ้ย ตกใจไปครับ ไป ตอนนี้เราหมดแล้วระเบิดแฟลช เราโยนไป2ลูกแล้ว เสียดายที่หายเลยไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราจะเอา โอ้แฟลชหมดชิบหายแล้วทุกคน ผมจะหนี Licker ไงมาตรงนี้เดี๋ยว ระเบิดไปฮะ Licker มาแล้วทุกคน แล้วก็ขอดูก่อนลืม ธนูงูโอเค เสียงมันมาแล้ว อยู่ไหนวะเนี่ย ธนู โอเคแล้วก็งู อันนี้ โอเคสวย ผมต้องวิ่งแล้วทุกคน ผมต้องหลบ Licker เอาอะ มาแล้ว มาแล้ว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 โอ้โหรอดรอดรอด โอ้ย เกือบตายฮะโอเคลงทางนี้ก่อน มันตื่นแล้ว ตื่นแล้วทุกคนตื่นแล้ว ที่จริงผมต้องเขียนไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเราค่อยเขียนก็ได้ไปก่อน โอเคตอนนี้เราก็ได้เหรียญมาครบ3อันแล้วนะ เดี๋ยวใส่เหรียญก็แล้วกัน ใส่สิ โอเคครบนะครับผม ไป let's go
ต้องไปทางใต้ดินสินะ ฮะ นั่นแหละ นั่นคือทางออกของเรา ผู้หมวดบรานาร์ด มาวิน ได้เวลาไปกันแล้วครับ เฮ้ย มาวิน เราต้องรีบพาคุณไปโรงพยาบาลตอนนี้เลย
ไม่ฉัน นายไปเถอะ
มาเถอะผมจะพยุงคุณ
ไปสิ
ฟังนะเราหนีไปจากที่นี่ด้วยกันได้ถ้าคุณส่งมือให้
มันสายเกินไปแล้ว ฉันพยายามแล้วลีออน แต่ว่าฉันหยุดมันไม่ได้ เราจะปล่อยให้สิ่งนี้แพร่ออกไปไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับนายแล้วไปซะเถอะ
เข้าใจแล้วครับ ผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังมาวิน
ไปลุยกันต่อฮะ โอเคเมื่อกี้เกิดดราม่านิดหน่อยนั่นเองฮะ คือมาวินไม่ได้มากับเรานะ มีจุด save แล้วก็มีปืนผมไม่เอาแล้วนะไปลุยยาวแล้ว ลงสู่ลิฟต์ใต้ดิน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกนะครับเพราะว่าโรงพักนี้ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นพิพิธภัณฑ์เก่านั่นเองฮะ แต่แรกเดิมทีเป็นพิพิธภัณฑ์เก่าแล้วก็ถูกสร้าง เป็นโรงพักนั่นเองฮะสถานีตำรวจ ผมจะลงมาระเบิดนะฮะเห็นไหม โอเค เดี๋ยวขออนุญาตจัดปืนแป๊บนึงฮะ มันไม่สวยนั่นเอง ประมาณนี้ ไป let's go
อะไร อะไรกัน โอ้พระเจ้า พระเจ้า ดูท่าจะคุยกับเจ้านี่ไม่รู้เรื่อง
ระเบิดยัดไปเลยครับ โอเค มีต่อ
ไม่มีทางเลือกคงต้องล้มมันให้ได้
เลยเพื่อนเอาไป เดี๋ยวเราจะใช้วิธีนี้ก่อนนะเพราะว่ามีเรามีอันเดียว เหยียบไปก่อนนะ โอเคเราหมดแล้ว ซองเลย reload reload ดวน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  โอ้โดนโดนเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โดนเจ็บหนักอยู่นั่นน่ะ เฮ้ยเอาโอเค
มีคนจับตาดูเราอยู่
ตั้งนานไม่มานะ ตั้งนานไม่มานะเก้าอี้ไอ้บันไดเนี่ย เก้าอี้ไหนวะ โอเคเดี๋ยวผมจะกินยาด้วยกัน สมุนไพรมาเดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มก่อนนะตรงนี้ เราต้องฟาร์มไปก่อนไม่งั้นเราก็ ไปไม่รอดแน่นอน ศูนย์ เบิด ยาผสมเลยแล้วกันโอเคครับ ประมาณนี้ก่อนก็ได้ ไป เมื่อกี้คือบอสตัวแรกของเรานะ ดินปืนแล้วก็ ไม่มีอะไรไปกันแล้ว ผมจะไม่ค่อยเก็บดินปืนนะทุกคน ไม่รู้ไปเลยขี้เกียจครับ นะ โอเคไป มันน่าจะอยู่ ใต้โรงงานอะไรสักอย่างนะครับ เพราะว่า มันไม่เหมือน โรงพักเนาะ กระเป๋าโอเคขยายได้อีก เราจะไม่เซฟนะ ลุยกันยาวๆ หมาหอนมันแต่ไกล โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ น่าจะชั้นใต้ดินนะ ที่จอดรถชั้น G อ่ะ ไม่มีคีย์การ์ดเนี่ยเหรอ
ให้ตายสิ ต้องใช้คีย์การ์ด ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย ออกไปนะเว้ย
เฮ้ย
นั่นใคร
ระวังหน่อยสิ ลดปืนลงซะ FBI
โทษที ขอบคุณนะ ที่ช่วยผมไว้
น่าแปลกที่นายยังรอดมาได้นานขนาดนี้
FBI งั้นเหรอ มันเกิดอะไรขึ้น
โทษทีนั่นเป็นความลับนะ
คุณจะไปไหนอะ
ทำเพื่อตัวนายเองเถอะนะ ช่วยหยุดถามแล้วก็รีบไปจากที่นี่ซะ
ไม่ได้ฮะ
นี่ ผมยังคุยกับคุณไม่จบนะ
เราต้องทำต่อไป ถ้าเรายังคุยไม่จบ โอเคฮะหายไป ไวมาก แผนที่ กระสุนปืน อ่ะ หมดแล้วยัง หมดแล้วเนาะ เยอะฮะ เยอะ ในนี้เยอะมาก
หวัดดี
เฮ้ย
ไม่อยากจะเชื่อมนุษย์นี่นะ ฮะ ว่าไงมนุษย์
นายอยู่นี่นานแล้วเหรอ
ก็นานพอดู นี่เหลือแค่เราแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ยังมีพวกเราอีก
โอ้ นั่นข่าวดีเลยคิดว่านะอย่างน้อยไอรอนก็ส่งนายมา
ใช่ หมายถึงผู้การไอรอนใช่ไหมเขายังอยู่นี่งั้นเหรอ
ใครสนกันล่ะป่านนี้คงโดนแดกตายห่าไปแล้วมั้ง
หมายความว่าไง
ไอเวรนั่นคือคนที่สั่งขังฉันนะสิ
ฉันว่าเขาต้องมีเหตุผลแน่
ก็แง่ละ เพราะฉันคือคนที่คิดจะแฉเรื่องเน่าๆของมันไงแล้วมันก็คงจะเน่าเฟะจริงๆนั่นแหละฉันว่า นี่ ฉันมีข้อเสนอให้นาย ถ้าปล่อยฉันออกไปฉันจะให้ไอ้นี่ ไม่มีทางอื่นออกจากลานจอดรถได้หรอกเชื่อฉัน
โทษทีนะคงทำงั้นไม่ได้ ฉันต้องคุยกับผู้การก่อน
ฟังนะ เราทั้งคู่ก็เหมือนนักโทษที่ติดอยู่นี่ เพราะงั้นเรามาร่วมมือกันและช่วยกันดีกว่านะ เวรเอ้ยมันมาแล้ว
อะไรที่กำลังมา
ไม่เอานะอย่าทำตัวกวนส้นนักเลยนายต้องใช้นี่ แค่ปล่อยฉันออกไปจากที่นี่
พระเจ้าช่วย นั่นใคร
นี่ฉันเอง ช่วยหันไอ้นั่นไปทางอื่นด้วย
ผมแทบไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น มันเกิดขึ้นเร็วมาก
ฉันบอกนายแล้วไงให้รีบไปจากที่นี่ คงไม่อยากมีจุดจบเหมือนเบนหรอกนะใช่ไหม
คุณรู้จักเขาเหรอ
เขาเป็นสายข่าว มีข้อมูลที่จำเป็นในการสืบคดีของฉัน
งั้นเขาก็พูดเรื่องจริงสินะ เฮ้ยคุณจะเอาแต่เดินหนีอย่างนี้ไม่ได้นะ ผมยังไม่รู้ชื่อคุณเลย ผมลีออนเคนเนดี
งั้นหาทางออกซะลีออน ก่อนที่จะสายเกินไป แล้วเราค่อยมาคุยกัน ฉันชื่อเอดา
ฉันต้องรับข้อเสนอสินะ
อ้าว